พริกหวาน 10 ประโยชน์เน้นๆ ที่คุณควรลองห้ามพลาดครับ พริกหวานบอกได้เลยว่าสมัยตอนเด็กๆเนี่ยไม่ค่อยชอบรับประทาน แต่โตขึ้นมาบอกเลยครับว่ามีประโยชน์มากในการช่วยบำรุงและดูแลสุขภาพ ซึ่งถ้าหากคุณรับประทานเป็นประจำ คุณจะได้รับประโยชน์ในการดูแลสุขภาพดังต่อไปนี้ครับ 1. ช่วยให้เจริญอาหารมากยิ่งขึ้น 2. มีสรรพคุณในการช่วยบำรุงหัวใจ 3. มีสรรพคุณทางอ้อมในการช่วยแก้การปวดหัวไมเกรนและความเครียด 4. มีสรรพคุณทางอ้อมในการช่วยควบคุมระดับความดันโลหิตสูง 5. ลดอาการอาเจียนวิงเวียนศีรษะ 6. ช่วยบำรุงกระเพาะอาหาร 7. มีสรรพคุณในการช่วยบำรุงปอด 8. บำรุงระบบประสาทและสมอง 9. มีส่วนช่วยทางอ้อมในการบรรเทาอาการชาตามปลายประสาทมือและปลายประสาทเท้า 10. มีส่วนช่วยทางอ้อมในการป้องกันปัญหาภูมิแพ้สำหรับเด็กได้ครับ ถ้าหากคุณสนใจข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพด้วยพืชผักผลไม้ คุณอย่าลืมติดตามวิดีโอคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดแชร์ กดติดตามด้วย ขอบคุณครับ